ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เวย์น รูนี่ตำนานดาวยิงชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นให้มาร์คัส แรชฟอร์ดโฟกัสไปที่การทำลายสถิติดาวซัลโวสูงสุดกับปีศาจแดง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ดาวยิงวัย 24 ปีกดไป 93 ลูกจากการลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ด 297 นัด นับตั้งแต่เดบิวต์กับสโมสรเมื่อปี 2015 อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเจ้าตัวเริ่มไม่แฮปปี้กับการใช้ชีวิตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ล่าสุดรูนี่ให้สัมภาษณ์กับเดอะซันถึงเรื่องดังกล่าว และคาดว่ากองหน้าทีมชาติอังกฤษจะเป็นผู้ทำลายสถิติการยิง 253 ลูกของเขากับสโมสร การทำสถิติและกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดของยูไนเต็ดนี่แม่งโคตรสำคัญเลยนะ รูนี่กล่าว สิ่งที่ผมหวังก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ดจะเอาหัวออกจากรูตูดของเขาซะ แล้วก็ทำลายสถิตินั้น เขาเป็นเด็กจากแมนเชสเตอร์ แรชฟอร์ดตกเป็นตัวเลือกรองสำหรับราล์ฟ รังนิก โดยได้ลงตัวจริงเพียง 3 นัดในปี 2022 เขายิงได้แค่ 5 ประตูนับรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ ถือว่าห่างไกลจาก 21 ลูกที่ทำได้ในฤดูกาล 2020-2021 เดอะไทม์รายงานว่าเอริก เทน ฮากยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดงกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่เข้ามาคุมทัพแทนราล์ฟ รังนิกที่จะลาตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้ เทนฮากเพิ่งเข้ามาสัมภาษณ์งานกับยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และเชื่อกันว่าเขาทำให้ทีมดังจากแดนผู้ดีประทับใจได้อย่างมากจากการพูดคุยกันครั้งนั้นทว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นสัญญาให้กุนซือวัย 52 อย่างเป็นทางการ ขณะที่ผู้จัดการรายอื่นอย่างเมาริโซ โปเชติโน จูเลน โลเปเตกี และหลุยส์ เอนริเก้ก็ยังคงถูกเชื่อมโยงกับตำแหน่งนายใหญ่ของถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานว่าเทนฮากยังคงเป็นเป้าหมายหลักของยูไนเต็ด โดยบอร์ดบริหารสโมสรต้องการผู้จัดการที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสไตล์การเล่นของทีม และผลงานของกุนซือชาวดัตช์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ทำให้เขาขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งในลิสต์ อย่างไรก็ดีรายงานระบุว่ายูไนเต็ดต้องการเจรจากับกุนซือรายอื่นดูก่อน แล้วค่อยตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะดึงใครมาคุมทัพในฤดูกาลหน้า เทนฮากพาอาแจ็กซ์คว้าแชมป์ลีก 2 สมัย KNVB คัพอีก 2 สมัย นับตั้งแต่เข้ามาคุมทัพเมื่อปี 2017 ขณะที่ปัจจุบันเขาพาทีมครองตำแหน่งจ่าฝูงเอเรดิวิซี โดยนำอันดับ 2 อยู่ 2 แต้ม สื่อเผยผีพร้อมฟัดเปียเช ชิงคว้า SMS นิโคโล เซคารินีนักข่าวชาวอิตาลีรายงานว่าปีศาจแดงและเปียเชต่างก็พร้อมฟาดฟันกันเพื่อชิงมิลินโควิช ซาวิชไปร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะครั้งนี้ รายงานระบุว่ายูเวนตุสก็สนใจมิลินโควิช ซาวิชอยู่เช่นกัน แต่มิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียอาจย้ายออกจากแดนมักกะโรนีหากเขาต้องลาต้นสังกัด โดยเชื่อกันว่าลาซิโอต้องการข้อเสนอก้อนโตสำหรับนักเตะคนสำคัญ เชื่อกันว่ายูไนเต็ดจะเซ็นกองกลางเข้ามาเสริมทัพอย่างน้อยหนึ่งราย ขณะที่ปอล ป็อกบาสอแววลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะที่มีข่าวว่าเปียเชพร้อมทุ่ม 80 ล้านยูโรเพื่อคว้ามิลินโควิช ซาวิช พอป็อกบาย้ายไปไหนน่าเจ็บใจที่สุด ขอขอบคุณบทความจากบอบู ประมวลจากการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดยิ่งมั่นใจแบบเต็มประดาว่าดาวเตะค่าตัว 89 ล้านปอนด์ผู้นี้คงไม่ต่อสัญญาใหม่กับปีศาจแดงแน่ๆ จึงสามารถย้ายไปเล่นกับทีมไหนก็ได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัว แต่ย้ายไปไหนจะสร้างความเจ็บใจให้กับบรรดาเด็กผีมากที่สุด 1. ลิเวอร์พูล บางทีเพื่อการนี้ถ้าคิดค่าในประมาณ 300,000 ปอนด์พวกเขาอาจยอมจ่ายให้ก็ได้ เพราะอย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียค่าตัว ว่าแล้วลองนึกภาพป็อกบาเล่นกลางแทนที่นาบีเกตาแล้วคว้าแชมป์กับหงแดงดูนะครับ โอ้ไม่นะ ไม่จริง 2. แมนซิตี้ทีมตาเรือใบสามารถจ่ายค่าในระดับ 3.5 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ได้แบบสบายๆ แถมเจ้าตัวไม่ต้องย้ายถิ่นฐานซะด้วย ว่าแล้วไปผนึกกำลังกับเควินเดอบรอยเบรนโดซินบา อิลคายกุรกันและโลดี้ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่ๆ แต่คงได้ลงเล่นน้อยลงเพราะคู่แข่งเยอะมาก 3. ยูเวนตุส ลองนึกถึงการทิ้งแมนยูไนเต็ดไปสวมเครื่องแบบม้าลายแบบฟรีๆทั้ง2ครั้ง2คราดูนะครับ แม่งเจ็บกว่านี้มีอีกไหม 4. เรอัลมาดริดไอ้พวกชุดขาวอีกแล้วเหรอ เอารีบๆมาเอาไปเถอะครับ 5. เปียเชรวยแล้วยังได้ฟรีอีก เฮ้อ แต่อย่างน้อยก็ได้กลับประเทศตัวเอง ขอให้โชคดีนะจ๊ะ มีรายงานว่าเรอัลโซเซียดาดเตรียมยื่นสัญญา1+1 ปีให้กองหน้าแมนเชสเตอร์อย่างเอดินสัน คาวานี่พิจารณาย้ายไปเล่นให้ในฤดูกาลหน้ากองหน้าวัย 35 กำลังจะหมดสัญญากับปีศาจแดงหลังจบฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าจะไม่มีการขยายเพิ่ม ขณะเดียวกันมีรายงานว่านักเตะต้องการย้ายไปเล่นในลีกสเปนซัมเมอร์ปีที่แล้วกองหน้าชาวอุรุกวัยเกือบได้ย้ายไปเล่นในลีกอาร์เจนตินาโดยมีโบคาจูเนียร์และริเวอร์เพลทที่ให้ความสนใจ ก่อนที่อดีตกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชาจะกล่อมให้เขาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปอีก 12 เดือน อย่างไรก็ตามล่าสุดเดอะซันรายงานว่าคาวานี่ต้องการที่จะเล่นในยุโรปต่อไป และโซเซดาดคือทีมที่จ่อจะได้เข้าไปร่วมทีม ขณะเดียวกันเอเครมโคนูนักข่าวดังชาวตุรกีรายงานว่าโซเซดาดจะยื่นสัญญา 1 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปี หลังจากนั้นให้คาวานี่พิจารณา ฤดูกาลนี้คาวานี่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 12 นัด ตัวจริง 6 นัด ผลงานยิง 2 จ่าย 1 แกล้งลูกพี่คีนฝันได้คุมแมนยูเปิดใจเวย์น รูนี่กับการขึ้นพูดในงานพิเศษ ในสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่นั้นเวย์น รูนี่ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีเรื่องให้ถูกพูดถึงเยอะพอตัวจากการที่เขาถือเป็นหนึ่งในแข้งชื่อดังของอังกฤษในช่วงรุ่งๆไปจนถึงพฤติกรรมนอกสนามที่เคยถึงขั้นเกือบจะทำให้ชีวิตรักของเขากับคอลีนพังไม่เป็นท่ามาแล้ว แน่นอนปกติแล้วหากจะรู้ถึงเรื่องราวของคนที่เป็นนักเตะแบบละเอียดยิบนั้น มันก็จะต้องไปหาซื้อหนังสืออัตชีวประวัติของคนนั้นๆมาอ่าน หรือฟังบทสัมภาษณ์แบบเป็นทางการ แต่ล่าสุดรูนี่ไปขึ้นพูดเวทีในงานอีเวนต์งานหนึ่งที่เมืองแมนเชสเตอร์ โดยมีการเก็บเงินคนละ 300 ปอนด์ซึ่งในงานนั้นเขาขึ้นเวทีพูดถึงหลายประเด็น และมันก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าสนใจหลายเรื่องด้วย อย่างเช่นความสัมพันธ์กับคริสเตียโน่ โรนัลโด ความคิดที่มีต่อริโอ เฟอร์ดินานด์และความฝันที่ต้องการทำให้ได้ในอาชีพการเป็นกุนซือ โดยวันนี้เราจะมายกตัวอย่างให้ฟังกัน ไม่เคยเกลียดโรนัลโด อย่างที่รู้กันดีว่ารูนี่กับโรนัลโดถือเป็นคู่ซี้คู่หนึ่งในช่วงที่พวกเขาเล่นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมักจะประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ที่จริงทั้งคู่ก็เคยเป็นประเด็นเหมือนกัน เพราะในรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลโลก 2006 โรนัลโดเคยพยายามจี้ให้กรรมการแจกใบแดงให้กับรูนี่ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นโรนัลโดยังถูกจับภาพได้ว่าไปขยิบตาราวกับจะแสดงท่าทีว่าแผนสำเร็จแล้วอีก ซึ่งตอนนั้นหลายคนเชื่อว่ามันอาจจะทำให้โรนัลโดโดนขายออกจากทีมก็ได้ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างนั้น คริสเตียโน่เป็นคนที่เก่งมากๆ และน่าหงุดหงิดชิบหายในเวลาเดียวกัน ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนสมัยก่อน แต่เขาก็อาจจะยังน่าหงุดหงิดแบบเดิมอยู่ เขาชอบพุ่งล้มด้วย แต่ที่จริงผมไม่เคยมีปัญหาอะไรกับคริสเตียโน่เลย วันนั้นผมเคยคุยกับเขาในอุโมงค์ทันที ผมบอกไปว่าฉันไม่เคืองเลยนะที่นายทำให้ฉันโดนไล่ออก เพราะเอาจริงๆในครึ่งแรกของผมวันนั้น ผมก็พยายามยุให้กรรมการแจกใบเหลืองให้เขาจากการที่เขาชอบล้มง่ายๆเหมือนกัน ผมเป็นคนอังกฤษ ส่วนเขาเป็นคนโปรตุเกส เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากันแล้วนะ ผมก็ไม่สนใจเรื่องบ้าบออะไรก็ตามเกี่ยวกับเขาทั้งนั้นนั่นแหละ ตอนที่เราลงเล่นกันในวันนั้น เขาไม่ใช่เพื่อนของผม แต่พอจบเกมไปแล้ว เราก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้ง แกล้งคีน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหากถามว่านักเตะคนไหนของแมนยูไนเต็ดที่มีนิสัยโหดและดุดันมากที่สุดแล้วก็ เชื่อได้ว่าชื่อของรอยคีนน่าจะโผล่มาเป็นลำดับแรกๆในใจของหลายคน ขนาดเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงหลายคนยังกลัวคีนด้วยซ้ำไป แต่ครั้งหนึ่งรูนี่เคยนึกสนุกจนแกล้งอดีตยอดแข้งชาวไอริชมาแล้ว วันนั้นเราไปเยือนนิวคาสเซิลพอจบเกมไปแล้ว รอยก็ตัดสินใจเปิดทีวีดูเกมลีกของรักบี้ พอเขาออกจากห้องไปแล้วนะ ผมก็แกล้งเปลี่ยนช่องไปเป็นรายการ X Factor รายการประกวดร้องเพลง แล้วซ่อนรีโมทสมิธชิด พอเขากลับมาแล้วเขาก็ถามใหญ่ว่าใครเป็นคนเปลี่ยนช่อง ผมตอบไปว่าผมไม่รู้ฮะ จากนั้นเขาก็เดินไปถอดปลั๊กออกแล้วบอกเลยว่าจะไม่มีใครได้ดูอะไรทั้งนั้น พอถึงตอนเที่ยงคืนนะมันก็มีคนมาเคาะประตูห้องผมในตอนที่ผมกำลังหลับอยู่ คนที่เคาะคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขาถามผมว่ารอยฝากให้มาถามว่ารีโมทอยู่ไหน เช้าวันต่อมาเราลงมากินข้าวกัน ก่อนถึงเกมการแข่งขันตามปกติ ผมบังเอิญได้ยืนติดกับรอย ผมเลยถามเขาว่ารอยเฮียโอเคไหมเนี่ย เฮียหารีโมทเจอปะ ซึ่งเขาก็ตอบกลับมาว่า แล้วมันธุระโกงการอะไรของแกวะ รอยไม่ใช่คนที่จะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะ แต่ผมชอบเขามากๆ ไม่ชอบสไตล์ริโอสำหรับแฟนบอลทั่วไปแล้วนั้นริโอ เฟอร์ดินานด์ถือเป็นยอดกองหลังคนหนึ่งจากการที่เขาคุมแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม และบางครั้งก็พาบอลขึ้นมาแถวกลางสนามเองบ่อยๆ ซึ่งถึงแม้รูนี่จะยอมรับในฝีเท้าของริโอ แต่ก็ยอมรับว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยแฮปปี้กับการเล่นแบบนั้นเท่าไหร่เหมือนกัน ริโอเป็นนักเตะที่โคตรเก่ง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีนิสัยจองหองมากพอๆกัน ที่แมนยูไนเต็ดคุณได้รับเงินก้อนโตเพื่อที่เตะบอลให้เข้าไปนอนในก้นตะข่ายให้ได้ ดังนั้นคุณก็ควรจะทำอย่างนั้นให้ได้ ผมเคยพูดกับเขาไปว่าทำหน้าที่ของนายแล้วผ่านบอลมาให้ฉันก็พอ ไม่ก็ผ่านบอลให้โรนัลโดไปซะ หยุดเล่นโง่ๆแบบนั้นได้แล้วริโอเป็นคนที่เก่งนะ แต่บางครั้งเขาก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นกองหลัง ความสัมพันธ์กับเตเวส คาร์ลอส เตเวสเป็นหนึ่งในอดีตคู่หูในแนวรุกของรูนี่ที่แมนเต็ดและทั้งคู่ก็มีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง แม้ว่าหลักๆแล้วพวกเขาจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องในบางครั้งก็ตาม ผมรู้สึกดีในช่วง 2 ปีที่เล่นร่วมกับเขา ผมเคยไปรับเขาถึงบ้าน เวลาที่เราต้องเล่นเกมแชมเปี้ยนลีกหรือขับรถพาเขาไปยังสนามบิน สมัยนั้นเราเล่นเกมด้วยกันและกลับมา และพูดกันตามตรงนะ ผมเคยคุยกับเขาเป็นเวลา 30 นาที และไม่รู้เลยว่าเขาพูดอะไร เขาพึมพำบางอย่าง ส่วนผมเองก็ไม่ใช่คนที่พูดเก่งอะไรอยู่แล้ว ตอนนั้นผมคิดกับตัวเองเลยว่าให้ตายสิวะ เขาพึมพำและบอกว่าไม่มีอะไรอยู่นั่นแหละ ผมท้อแท้มากๆ มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากที่สุดในชีวิตของผม เคยปฏิเสธเฟอร์กูสัน รูนี่ย้ายจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับแมนเต็ดเมื่อปี 2004 โดยตอนนั้นเขามีอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น แต่ที่จริงรูนี่เคยมีโอกาสที่จะมาอยู่กับทีมดังแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพยายามที่เซ็นสัญญากับผมในตอนที่ผมอายุ 14 ปี เขาโทรศัพท์มาหาคุณแม่กับคุณพ่อของผม พวกท่านเล่าให้ผมฟังว่าอเล็กซ์โทรศัพท์มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากเซ็นสัญญากับลูกนะ ซึ่งผมก็ตอบไปทันทีว่าบอกให้เขาไสหัวไปไกลๆได้เลยฮะ ผมอยากเล่นให้เอเวอร์ตัน แต่พอเวลามันผ่านไป ผมก็ตระหนักว่าผมต้องเล่นให้อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน สาเหตุที่ผมเซ็นสัญญากับยูไนเต็ดก็เป็นเพราะอเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่แหละ อยากให้แรชฟอร์ดทำลายสถิติตน รูนี่คือเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนยูไนเต็ดจากการลงเล่นในทุกรายการ หลังจากที่เขาทำไป 253 ประตูในการลงเล่น 559 นัด โดยเขาทำลายสถิติที่ยืนยาวมาตั้งแต่ปี 1973 ของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันลงได้ อย่างไรก็ตามรูนี่ไม่ได้อยากให้ชื่อของตัวเองอยู่บนนั้นไปตลอดกาล การได้เป็นเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นเรื่องที่เจ๋งโคตรๆแต่ผมหวังว่าสถิตินั้นจะโดนทำลาย สิ่งที่ผมหวังเอาไว้ก็คือให้มาร์คัส แรชฟอร์ดรีบกลับมาคืนฟอร์มเก่งเร็วๆสักทีและทำลายสถิติที่ว่าให้ได้ เขาเป็นเด็กจากเมืองแมนเชสเตอร์โดยตรง ความฝันในอาชีพกุนซือ รูนี่หันมาทำงานด้านกุนซือเมื่อปี 2020 ด้วยการตกลงเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมในช่วงแรกๆ ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดและหันมาทำงานกุนซืออย่างเดียวแบบเต็มตัวในเวลาต่อมา ซึ่งผลงานของเขาก็ดีในระดับหนึ่ง จนถึงขั้นที่เอเวอร์ตันเคยทาบทามเขาเข้าไปคุมทีมด้วย แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธไป เพราะความฝันของเขาคือการได้คุมแมนยูไนเต็ด สาเหตุเดียวที่ทำให้ผมหันมาทำงานคุมทีมก็เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้รับการติดต่อให้ไปสัมภาษณ์งานกับที่เอเวอร์ตัน แต่ผมน่ะอยากเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมรู้ดีว่าตอนนี้ตัวเองยังไม่พร้อมสำหรับงานนั้น แต่ผมต้องวางแผนทุกอย่างให้ดี เพื่อทำให้มั่นใจว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นจริงได้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ